ร้อยบาทเท่านั้น นับ หนึ่งนะครับ มีใครให้มากกว่า หนึ่งพันแปดร้อย บาทไหมพี่ โอ้โห พี่เอาดีๆนะ คิดดีๆนะ คิดดีๆนะว่าตอนนี้ผมกำลังปวดท้องอยู่นะฮะ พี่คิดดีๆนะพี่
ยัง
ผมกินไฟเบอร์ไปสองซองนะพี่ นะครับพรุ่งนี้เอาเล่น
คุณ
เล่นต่อได้ไหมพี่ พรุ่งนี้เอาเล่นต่อได้ไหมพี่ นะให้แอดมินมาเล่นเลย นะ แอดมินทำไงดีวะเนี่ย
มีแต่โชคดีร่ำรวยนะคะ
โอ้โห โอ้โห ท้องไม่ดีเลยฮะ พี่ครับ มีใครให้มากกว่า หนึ่งพันแปดร้อย บาทไหมพี่
นี่ค่ะ
ไม่มีใช่ไหมพี่ เตะปลั๊กก่อนนะฮะตอนนี้ มีใครให้มากกว่า หนึ่งพันแปดร้อย บาทไหมครับพี่ ถ้าไม่มีนะครับ นะ ถ้าไม่มีนะพี่ นะ ผมคิดว่ามันจะไม่ออกฤทธิ์เร็วขนาดนี้พี่ ผมคิดว่ามันจะออกฤทธิ์พรุ่งนี้นะฮะ <laughs> ไฟเบอร์มะขามสองซองพี่ นะครับ